ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากพี่น้องในพื้นที่ตำบลพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ โดยนำรถยกสูงบรรทุกข้าวสารอาหารแห้งเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งตลอดทางที่รถของมูลนิธิขับเข้าไประดับน้ำเริ่มลดลงบ้างแล้วนะคะ
อืม
โดยจุดแรกที่พี่ไทยนำของมามอบให้กับชาวบ้านก็คือหมู่ สิบสี่ ตำบลพนมรอกค่ะ แล้วก็แวะแจกขนมให้กับเด็กๆที่ออกมาเล่นน้ำอยู่ริมถนนที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลพนมรอกนะคะ และในพื้นที่บ้านพนมรอกนี้ชาวบ้านบอกว่าน้ำเพิ่งเข้าท่วม
เดี๋ยว สจเขาอยู่ตรงนั้นพี่เดี๋ยวพี่คุยกับเอกก่อน
เมื่อช่วงเช้าวานนี้เองค่ะ
ครับ
จากนั้นนะคะก็ได้นั่งรถต่อเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
อ่าเราขายถูกๆมีเด็กอีกไหมมีเด็กอีกไหมแถวนี้
ที่อยู่ในตลาดสดเทศบาลตำบลท่าตะโก
มีเด็กอีกไหม
จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ซึ่งระหว่างที่นั่งอยู่ท้ายรถพี่ไทยก็ร้องเพลงกับทีมงานเป็นเพลงของมูลนิธิร่วมกตัญญูไปด้วยค่ะ
พนมพนมลอกครับ ครับ หมู่สิบเอ็ดเหมือนกันใช่ไหม
จากนั้นนะครับพี่ไทยเนี่ยก็มีการขับเรือนะฮะเพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยนะครับพอถึงจุดที่บริเวณใกล้ๆกับพื้นที่บ้านเรือนเนี่ยก็มีการพายเรือแทนนะครับแล้วก็มีการแจกจ่ายอาหารให้กับชาวบ้านด้วยนะฮะบางหลังเนี่ยก็มีการลงมารับด้วยนะฮะของที่ชั้นล่างเนี่ยซึ่งยังไม่สูงเนี่ยต้องบอกว่าท่วมสูงถึงเอวแล้วนะฮะในปริมาณน้ำท่วมตอนนี้บางบ้านเนี่ยอยู่ที่ชั้นสองของตัวบ้านนะครับก็ต้องใช้วิธีการชักรอกอาหารขึ้นไปนะฮะก็สังเกตได้ว่า
ค่ะ
พี่ไทยเนี่ยเขาก็มีการแยกกับพี่บินเนาะพี่ไทยอยู่ที่นครสวรรค์พี่บินอยู่สุโขทัยครับ
ค่ะ